สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาอธิบายคำว่ารายได้ ยี่สิบแปด วันล่าสุดนะครับ เพราะว่าจะมี เพื่อนซึ่งเป็นน้องๆนะส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆนะครับมือใหม่นะครับมือใหม่ อันนี้เน้นไปที่มือใหม่นะครับ ถาม ในกลุ่ม ซึ่งผมก็แวะเข้าไปอ่านก็มีเยอะมากที่ถามผมไม่ค่อยได้ช่วยตอบอะไรมากมายนะเพราะว่าบางทีข้อมูลเราก็มั่วนะก็เลย <laughs> ผ่านๆไป แล้วก็น้องบางท่านก็ถามมาในช่องว่าพี่ทำไมรายได้มันขึ้นทำไมรายได้มันลงทำไมรายมัน มันไม่เหมือนเดิมแล้วรายได้ผมหายไปไหน เพราะว่า รายได้ที่เขาโชว์ที่ด้านหน้านี้คือรายได้ ยี่สิบแปด วันล่าสุดนะครับ มันมีคำว่าล่าสุดนะล่าสุดนะครับ ความหมายของคำว่าล่าสุดนี่คือมันจะเปลี่ยน ไปเรื่อย นะครับ ผมจะอธิบายนะครับ เช่นนี้นะครับ ชัดเจนเลยนะว่าวันที่หนึ่งนะครับ มีนาถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับ ก็คือนะครับ ยี่สิบแปด วันล่าสุดนะครับ สมมุติว่า ยี่สิบแปด วันล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ถ้ามันพอมันเปลี่ยนไปเนี่ยปุ๊บก็คือ เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย วันที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนคิดไปนะมันจะหายไปใส่วันที่ ยี่สิบเก้า มา เรามาดูกันว่านี่ครับวันที่หนึ่งเนี่ย มันจะบอกว่าวันที่หนึ่งเราได้ ศูนย์จุดเจ็ดสิบ ดอลลาร์ใช่ไหมก็คือ เจ็ดสิบ เซนต์ เดี๋ยว เจ็ดสิบ เซนต์เนี่ยมันจะหายไป แล้วมันจะมาคิดของวันที่ ยี่สิบเก้า เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะคิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้ผมวันที่หนึ่งนะครับ ถึง ยี่สิบแปด คราวนี้ผมจะคิดวันที่สองนะครับ ถึง อ่า ยี่สิบเก้า ก็คือ ยี่สิบแปด วันล่าสุดแล้วนำมาใช้ ตัวเลขจะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ นะครับ วันที่หนึ่งนะ หายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะตัดออกไปนะฮะ จะไม่คิดให้รวมดูในกราฟนะครับ วันที่หนึ่งที่ได้ เจ็ดสิบ หายไปแล้ว จะมาใส่ขึ้นแทนคือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เห็นไหม ยี่สิบเก้า เนี่ยได้เงินน้อยกว่าใช่เพราะฉะนั้น เงินจะลดลงนะครับ เงินจะลดลง คราวนี้ถ้าพอมันเพิ่มไปอีกวันนึง สมมติว่า สมมติว่าวันนี้ได้เท่าไหร่เราได้หนึ่ง หนึ่งดอล วันที่สองได้หนึ่งดอลคราวนี้มาดูวันที่สาม ขึ้นไปนี้ นี่ก็จะเป็นเพียงที่สามสิบนะครับนำมาใช้ อ่าเงินลดไปอีกเพราะว่า วันที่สองที่ได้เงินเยอะมันหายไปแล้ว มันมาได้เป็นวันที่สามสิบแทน ซึ่งได้เงินน้อย กราฟมันก็ลงนะครับ นี่นะครับ นี่คือข้อที่มันแตกต่างและหายไป แต่ว่าเงินไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ว่าการแสดงผลของ ยี่สิบแปด วันล่าสุดมันเป็นเช่นนี้เองนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องตกใจ ถ้าอยากรู้ก็อย่างที่บอกนะครับ เข้ามาดูนะครับ ใน ใน YouTube ในเว็บเบราว์เซอร์ เพราะมือถือเนี่ยมันดูเว็บเบราว์เซอร์ได้ ก็โหลด Google Chrome มาก็ได้นะครับ ในแอปเนี่ยมันมี Google Chrome แล้วก็โหลดมา แล้วก็เข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็กดหา YouTube นะครับ แล้วเข้ามาในลักษณะของเว็บเบราว์เซอร์ เมื่อเข้ามาในแบบมือถือเนี่ยมันจะมีเนี่ย เอ่ มันจะมีลายน้ำจุดสามจุดเนี่ยในมือถือนะเนี่ยแล้วกดเข้าไปเนี่ยมันจะมีคำว่าแสดงแบบเดสก์ท็อปนะครับก็เลือกแสดงแบบเดสก์ท็อปแล้วมันก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ถือว่าใช้ได้ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็เลือกมาที่คำสั่งนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่รายได้นะเนี่ยฮะกดมาที่รายได้นะครับ คราวนี้เราก็เลือกดูตลอดอายุนะฮะ เพื่อนก็จะได้รู้แล้วว่านะครับนี่นะครับคือรายได้ทั้งหมดของเราตลอดอายุนะครับ ถ้าถ้าใครกดมาแล้วมันดูไม่ได้เฮ้ยตลอดอายุมันไม่ขึ้นเว้ย คือถ้าผ่านมาแล้วยี่สิบแปดวันแล้วกดไม่ขึ้นเนี่ยก็ขอให้เข้าใจว่าบางทีระบบอาจจะรวนนะครับระบบอาจจะรวนให้ทิ้งไปก่อนวันหรือครึ่งวันนะหรือสักพักหนึ่งค่อยเข้ามาดูใหม่นะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยบางทีเขาก็รีเลย์ระบบนะครับเพราะว่าบางทีมันก็มีการคิดคำนวณอะไรของมันก็ว่ากันไปนะครับเราไม่รู้เราก็พิจารณาเราต้องเขาเรียกว่าให้โอกาสมันได้คำนวณด้วยนะครับ นี่นะครับมันจะ delay ประมาณนี้เรื่องเรื่องเงินเนี่ยเรื่องโฆษณาเนี่ยมันจะมี delay นะครับเพราะว่าบางทีคนที่เขาลงโฆษณาแล้ว เขาไม่ได้ผลตามเป้าแต่ว่ายอดโฆษณาของเขามันหายไปเงินที่เขาลงโฆษณามันหายไปเขาก็จะประท้วงกับ YouTube นะครับ YouTube ก็จะไปดูว่า คลิปของเขาเนี่ยคลิปของโฆษณาที่เขาฝากลงไว้เนี่ยมันไปแสดงที่คลิปไหนบ้างนะครับแล้ว มันแสดงผลถูกต้องไหมมันอาจจะมีความไม่ถูกต้องหรือว่าความไม่ชอบธรรมอะไรเงี้ยเขาก็จะดึงโฆษณาคืนมาให้ เงินเราก็อาจจะหายไปอะไรเงี้ยนะครับ มีนะมี นะครับเป็นต้นนะครับเป็นต้นคราวนี้ครับสำหรับเอ่อยี่สิบ ยี่สิบแปดวันล่าสุดเนี่ยหวังว่าคงไม่งงกันแล้วนะคงไม่งงกันแล้วนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีเยอะแยะนะครับอยากจะอธิบายให้มือใหม่ส่วนใหญ่ซึ่งคนที่เริ่มถามเนี่ยมักจะเป็นมือใหม่ซึ่งเป็นน้องๆนะเป็นน้องๆซึ่งอายุ ไม่น่าจะเกินสิบห้า สิบหกนะหรือน้อยกว่านั้นด้วยค่อนข้างจะตื่นตกใจว่าเฮ้ยพี่ทำไมเงินมันลดอ่ะเฮ้ยพี่ทำไมแล้วเงินผมมันจะหายไปหรือเปล่ามันยังอยู่ครับมันยังอยู่ เพียงแต่ว่ามันแสดงผลแค่ยี่สิบแปดวันล่าสุดเท่านั้นนะครับในหน้านี้ถ้าอยากจะรู้ก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปดูนะครับอย่างเงี้ยกดเข้าไปดูแล้วก็เลือกที่รายได้นะฮะมันก็จะโชว์นะครับว่ามีรายได้เท่าไหร่เออแล้วมันสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าคลิปไหนทำรายได้ให้กับน้องนะครับเช่นเนี้ยผมดูตลอดอายุเนี่ยมันก็จะบอกว่าคลิปที่ทำรายได้ให้ตลอดอายุซึ่งดีที่สุดนะครับดีที่สุดก็คือคลิปนี้นะครับคลิปนี้คลิปนั้นคลิปนั้นก็ว่ากันไป สำหรับคนที่บอกเฮ้ยช่วงนี้ผมอยากดูว่าคลิปล่าสุดที่มันทำเงินให้ผมเนี่ยมันคืออะไรเราก็ต้องดูวันล่าสุดนะครับต้องบอกว่า YouTube เนี่ยเขาจะ ดีเลย์สองวันนะครับเช่นวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับเดือนสี่แต่ว่า YouTube ยังคิดอยู่ที่วันที่ยี่สิบนะครับ YouTube จะมีดีเลย์สองวันนะครับ เดี๋ยวผมจะดูวันที่ เอ่อ ยี่สิบนะครับ ก็คือดูวันนี้ว่า เอ่อ ไม่ใช่สิ ดูดีเลย์เมื่อสองวันที่เขาคิดยอดล่าสุดเนี่ย ในวันนั้นเนี่ยว่าได้เงินเท่าไหร่นี่ครับ วันนั้นได้เงิน หกสิบหก เซนต์ ไม่ถึงดอลลาร์ แล้วก็ดูว่าในวันนั้นเนี่ยคลิปที่ทำรายได้ให้กับเรา คือคลิปไหนนี่นะ ในนี้เขาจะไม่ได้บอกว่ามันได้กี่คลิกนะครับใน YouTube เนี่ย แต่ว่ามันจะบอกเลยว่าได้เงินเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ คลิปตัวนี้ทำรายได้ให้กับเรากี่เซนต์กี่เซนต์นะครับ เออ ถ้าคิดเป็นตังค์เป็นภาษาไทยใช่ไหม ขอคิดเป็นเงินไทยสิ เนี่ยครับ ก็จะบอกว่าคลิปไหนที่ทำให้กับเรานะ ทำเงินให้กับเรา คลิปนี้ทำเงินให้เรา ห้า บาท คลิปนี้ทำเราให้เรา <laughs> ไม่ถึง สอง บาทนะ บาทหนึ่ง บาทหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นวิธีคิดแล้วก็วิธีทำงานของเพื่อนก็ได้ เฮ้ย คลิปไหนมันทำเงินให้ดีเราก็ขยายคลิปนั้นนะครับ ก็หมายถึงว่าทำเพิ่มขึ้น เอ่อ ขยายรายละเอียดเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นสายเกมก็อาจจะ เฮ้ย เกมนี้คนสนใจเยอะก็อาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ทำคลิปเพิ่มเติมให้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ เอาละครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ หวังว่าเพื่อนมือใหม่คงจะเข้าใจนะครับ คำว่ารายได้ ยี่สิบแปด วันล่าสุดนะครับ คือพยายาม <laughs> พยายามอ่านและก็ตีความให้ดีเนี่ย มันก็เข้าใจไม่ยากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ